ที่ดินสองแปลงแปลงละสองไร่ไร่ละสี่แสนเก้ามีจำนวนจำกัดรีบโทรมาศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สามหนุ่มกลัน
ฟรีโอนพร้อมล้อมรั้วลวดหนามสี่ด้านเลยค่ะ
ซอยห้าเหนือ
ห่างจากปากซอยแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นค่ะตำบลห้วยขมิ้น
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ดินสวยกว่านี้ยังมีนะคะแต่ว่าที่ดีแบบนี้หายากแล้วนะคะน้ำไฟถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ต ห้าจี ค่ะเห็นวิวสวยๆแบบนี้โหลดจากแอปดีๆก็ไม่มีนะที่แบบนี้
ใช่ไม่มีครับ
ดาวน์โหลดไม่ได้
ใช่ใช่
ต้องมาเจอของจริงที่นี่
ต้องมาเจอของจริงต้องมาเจอ
บอกโปรโมชั่นบอกราคาอีกรอบหนึ่งค่ะเฮียหนุ่ม
ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับมีสองแปลงแปลงละสองไร่
แปลงละสองไร่นะคะ
นะฮะ ไร่ละสี่แสนเก้า
ตั้งอยู่ซอยห้าเหนือ
ไร่ละ ห้าเหนือไร่ละสี่แสนเก้านะครับมีสองแปลงเท่านั้น
ค่ะ
วิวหลักล้านเกินล้านอีกวิวเนี่ยเกินล้าน
เกินล้าน
เกินล้านนี่ครับผมรีบมาจับจองกันติดต่อได้เลยถ้าดูดูคลิปนี้หรือดูโฆษณานี้ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สาม เร็วๆนะครับช้าอดหมดแน่นอน
ทั้งโทรทั้ง ไอดีไลน์ค่ะสาระก็มาถึงแล้วนะคะซอยห้าเหนือตำบลห้วยขมิ้นอำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีที่ดินแปลงสวยๆวันนี้นะคะอยู่ในซอยนี้เลยบรรยากาศติดหุบเขาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยสวัสดีค่ะ
ไอดีไลน์ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะเฮียหนุ่มเจอกันอีกแล้ว
บ สวัสดีครับผมซาร่า เจอกันอีกแล้วไม่เจอกันพักหนึ่ง
วันนี้มีของดีไม่ต้องอ่อย
<laughs> ใช่อันนี้ของจริงจิกตาใช่
อร่อยอยู่แล้วที่ดินแปลงนี้อร่อย
ใช่ใครเห็นแล้วร้องว้าวอ่ะ
วิวเขาแบบนี้เลยติดเขามาก
ใช่ใกล้ ใกล้เขามากใกล้ที่สุด
ๆแต่ว่ายังไม่ใกล้เรา
ใช่
ถ้าให้ดีต้องรีบมาจองเลย
ใช่ครับผม
มีกี่แปลงตรงนี้
ตรงนี้มีสองแปลงแปลงละสองไร่
ไม่ต้องพูดเยอะนะเจ็บคอ
ใช่เจ็บคอเอาวิวไปดูกัน
อ่า
แปลงละสองไร่มีสองแปลงแค่นั้นเอง
บรรยากาศแบบนี้เลย
ติดถนนด้วย
ทำไมมีน้อยจังอะ
ของดีมีไม่เยอะ
<laughs>
<laughs> ของดีมีไม่เยอะ
เปิดราคาเลยดีกว่า
อันเนี้ยสองไร่เนี่ยไร่ละสี่แสนเก้าพร้อมล้อมรั้ว
สี่แสนเก้าพร้อมล้อมรั้วเป็นรั้วอะไรเอ่ย
รั้วลวดหนาม
รั้วลวดหนามสี่ด้านนะคะ
รั้วลวดหนาม สี่ด้านครับผมแต่ถ้าใครเอาคาร์บอยก็มาคุยกันแล้วเพิ่มเงินเอา
ได้ค่ะ
ได้นะ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหน
ตำบลห้วยขมิ้นหรือตำบลนิคมกระเสียวนั่นแหละแต่มันอยู่ในเขตห้วยขมิ้น ในในนิคมซอยห้าเหนือ
อำเภอด่านช้างซิตี้
ถูกต้อง
จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ที่ดินแปลงนี้มีกี่ล็อกคะ
มีสองแปลงแปลงละสองไร่ใช่
สองแปลงเท่านั้นโฉนดพร้อมโอนไหม
โฉนดพร้อมโอนเลย
ครุฑแดงแป๊ด
คุดแดงแป๊ดพร้อมโอนเลยคือที่ตรงนี้มันอีกอย่างหนึ่งมันติดถนนถ้าแปลงแปลงนี้มันติดถนนสองด้านและแปลงนี้ติดถนนด้านเดียวถนนหลักในซอยห้าเหนือ
ค่ะ อืมคอนกรีตเลย
คอนคอนกรีตยังยัง
เกือบถึงแล้ว
เกือบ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 อีกหน่อยหนึ่ง
แต่อีกหน่อยเขาทำตลอดพัฒนาปีละสิบ
ใช่ใช่ แล้วก็ในเนี้ยมันมีบ้านคน
ค่ะอยู่ในเขตชุมชนนะคะ
มีบ้านคนมีรีสอร์ทอยู่ข้างใน
ชื่อรีสอร์ท
รีสอร์ท
เราแอบส่องแล้ว เดี๋ยวดูในภาพมุมสูงก็ได้
ใช่มี ใช่ใช่มีรีสอร์ทมีบ้านคน
เดี๋ยวแอบส่องมาให้ดูนะคะ
แล้วใกล้เขา ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมสูงกว่าน้ำทะเลร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรเหมือนเดิม
สูงสูงเลย
นะครับ น้ำไฟมีพร้อม น้ำไฟมีพร้อม
อยู่ห่างจากเวสเกตประมาณ
ร้อยแปดสิบโล
ขับรถประมาณสองชั่วโมง
นะครับ สองชั่วโมง
สองชั่วโมงหน่อยๆก็ถึงแล้ว
ใช่คือใครต้องการมีที่เก็บไว้นะฮะ ไว้ปลูกบ้านพัก เวลาแบบเอ่อวุ่นวายในกรุงเทพวุ่นวายก็หนีมาอยู่นี่อากาศเย็นๆไม่ร้อนนี่หน้าร้อนลมยังพัดเย็นเลย
อืม ลมเย็นค่ะ วันนี้ลมเย็นนะคะ
ใช่
ที่เราถ่ายก็เกือบสิบโมงนะคะ
เดือนสิบโมงประมาณสิบโมง
ตอนเนี้ย แต่ว่าลมยังเย็นดีแล้วก็
คือที่เนี้ยหนึ่งไม่ต้องกลัวไม่มีฝุ่น ที่เราเห็นนะมันไม่ได้ฝุ่นหมอก
ค่ะ หมอกใช่ค่ะ
เพราะว่าภูเขาอะกลางคืนปล่อยความชื้น ของวันมันอาจจะคลายความร้อนมันก็จะมีหมอกนิดๆหน่อยๆใช่
อืม บรรยากาศดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนก็เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยตรงนี้
โอ้โหภูเขาเขียวภูเขาเขียวมากที่นี่นะฮะรับรอง
<laughs> แล้วที่แปลงนี้ด่านช้างมีที่เที่ยวเยอะมาก
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ามาดูที่เนี่ยแวะไปเที่ยวได้เลย
แล้ว มีทั้งคาเฟ่คาเฟ่เยอะตอนนี้คาเฟ่เยอะนะ
ใช่ใช่
คาเฟ่ร้านอาหารจะไปเที่ยวแบบเอ่อพักผ่อนรีสอร์ทมานอนแคมปิ้งเยอะ หรือไม่ก็ซื้อไว้เนี่ยเราก็ว่างๆเราก็แบบปลูกบ้านพักเก็งกำไรปลูกแคมแคมปิ้งมาอยู่หน้าหนาวมาเที่ยวได้หลายอย่าง
ค่ะ ไว้เก็งกำไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สะดวกที่จะสร้างบ้านนะคะซาร่าแนะนำเลยทำแค่ห้องน้ำแล้วก็ซื้อซุ้มแบบที่เฮียหนุ่มเคย
ทำห้องน้ำไว้ก่อน ซุ้มแค่อ่ามานั่งไม้ไผ่มานั่งมานอนกางเต็นท์ได้ใช่
เคยซื้อซุ้มไม้ไผ่ อ่ามากางเต็นท์ ก็ชิลๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ลงจากถนนใหญ่ก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรไม่ถึงดีมั้ง
อืม
ประมาณสามร้อยเมตรเองจากหลักถนนหลักมาเนี่ย
ค่ะ
สามสี่ร้อยเมตรก็ถึงที่แล้ว
ยิ่งหน้าฝนบรรยากาศดีมาก จะเป็นฝายเก็บน้ำนะคะ
ใช่อากาศเย็น
ในซอยจะเห็นน้ำไหลเลย
เราก็เลยขึ้นไปมีอ่างเก็บน้ำท่าเดือ ตรงขึ้นไปนะ
อยู่ใกล้ๆเลย
ใช่ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะเห็นเห็นคลิปนี้หรือโฆษณารีบมาจับจอง
เฮียหนุ่มเบอร์เดิม
เบอร์เดิมครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สามโทรมาได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทั้งโทรทั้ง ไอ ดี ไลน์เลยค่ะ
ใช่
ด่านช้างนี่ที่ที่เคยคุยกันมาเนี่ยมันมีข้อดีเยอะแยะเลยเฮียหนุ่มว่าด่านช้างมีข้อเสียอะไรบ้าง
ที่ดินราคาไม่สูง
ถูก
ถูกหาที่ไหนไม่ได้อ่ะคุณเทียบเขาอย่างเงี้ยวิวอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าวิวเขาถ้าเขาใหญ่
ถามว่า ถ้าเขาจะเท่าไหร่ล่ะ
หลักล้านนะคะ
เออไอเนี้ยไม่ได้ถึงไร่หนึ่ง
ยิ่งติดเขาแบบนี้นี่หลักหลายล้านด้วย
ใช่วิวขนาดนี้วิวหลักล้าน
อ่าแต่ว่าขายหลักแสน
ที่นี่ไม่ถึงหลักแสน
อ่าแล้วข้อสองล่ะข้อเสียมีอีกไหม
ใช่ไหม ที่เที่ยวเยอะ
ที่เที่ยวเยอะ
ที่เที่ยวเยอะมาสุพรรณไม่ต้องอ่ะ
ไปตรงไหนก็เจอแต่ของ
มาด่านช้างอ่ะก็มันช้างไว้สุพรรณไหว้พระเลยอะไรมังกรสวรรค์เยอะแยะหมดที่เที่ยววัดเวิร์ดนะครับ
อ่า วัดอะไรนะที่มีสกายวอล์กที่ยาวที่สุด
อ่าว่าเขาทำเทียม
วัดเขาทำเทียมนะคะสกายวอล์กเสร็จแล้วนะ
อ่าที่อู่ทองก็ไม่ไกลจากนี้ก็ประมาณแปดสิบประมาณแปดสิบโล
ถึงเราไม่ถึง
ประมาณ จากจากนี้ไปได้อาจจะไปอุทัยไปบ้านไร่ก็ใกล้แค่สามสิบกิโล
อ่า หุบเขาวง
ภูเขาวงอีกเขาเทวดาพุเตยนี่ก็เอามีหน่อยเดียวสิบกิโลยี่สิบโลพุเตย
น่าไปนะ แล้วก็อุทัยธานี
ไทยธานี
บ้านไร่
บ้านไร่แค่นี้เอง
ก็อยู่ใกล้ๆแค่ประมาณยี่สิบกว่าโล
ของกินก็ไม่ต้องกลัวที่นี่ของกินเต็มยิ่งเอ่อเห็ดโคนช่วงเห็ดโคน
ทำไมข้อเสียเยอะจังอะข้อสามมีไหมข้อเสีย
ไม่รู้มันส่วนยากหาข้อเสียก็ ไม่ค่อยได้เลยนะ
<laughs> ข้อเสียก็คือที่ดินที่นี่นะคะ ที่เป็นโฉนดครุฑแดงเนี่ยหายากมากๆอันนี้น่าจะเป็นข้อเสียของที่นี่หลักๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ ตอนนี้คือตอนนี้นะที่ดินจะหายากที่โฉนดนะจะมีน้อยไม่ค่อยมีแล้วแหละ
อืม ใช่ จะเห็นว่าเฮียหนุ่มจัด
สามสี่ปีแล้วไม่ค่อยบ่อยแล้ว
ไม่ค่อยบ่อยนะที่นี่เมื่อก่อนจะจัดบ่อย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแปลงใหญ่แล้วมีแปลงเล็กๆแล้วสองไร่มีก็สองแปลงแล้วคือมันหาหาน้อยไม่ค่อยมี
ใช่ ใช่ แล้วก็ยิ่งติดเขาแบบแปลงนี้ด้วยนะคะ
ยิ่ง อย่างนี้ด้วยใช่
ก็คือหายากมากๆเลย
ใช่
มีบริการเหมือนเดิมไหมคะเฮียหนุ่ม
เหมือนเดิมครับดูแลเหมือนเดิมจะสร้างบ้านทำนู่นทำนี่ขุดน้ำขุดบ่อขุดบาดาล
ขุดสระติดต่อได้เลย
ได้ติดต่อได้เลยครับตรงนี้ขุดบาดาลได้
ไม่ต้องกังวล
ใช่ไม่ต้องกังวลเรามีทุกอย่าง
มาจากกรุงเทพแล้วไม่มีช่างไม่มีอะไร
ไม่มีทอดทิ้ง ไม่มีทอดทิ้ง
ติดต่อเฮียหนุ่มได้
เรา คบกันดูแลกันเป็นปี
ยังเป็นคนเดิมปะเนี่ย
คนเดิมครับ
หัวใจดวงเดิมปะ
เดิมเดิมไม่มีเปลี่ยน
อ๋อยังเต้นอยู่นะคะ หัวใจยังเต้นเหมือนเดิม ด่านช้างเนี่ยที่หนูขับผ่านมาเมื่อกี้อ่ะมีไร่อ้อยเต็มเลย
ครับ อืม
จะมีหมอกมีควันมีอะไรมันรบกวนเราไหมเฮียหนุ่ม
ไม่มีแถวนี้ไม่มีเผาครับเพราะเดี๋ยวนี้อ้อยเขาไม่เผาแล้วขายได้ยันใบ
อืม
ใบม้วนเนี่ยม้วนให้สัตว์ม้วนเข้าโรงไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้
คนที่มาซื้อนะคะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าขับผ่านมาแล้วเห็นไร่อ้อย
และอีกอย่างหนึ่ง ใช่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยระเบียบการขายอ้อยเข้าโรงงานเนี่ย
อืม อ่า ระเบียบเยอะ
ถ้าเผาเนี่ยเขาไม่รับซื้อ
เขาไม่รับซื้อใช่ค่ะ
นะ เขาร่วมมือรัฐบาลถ้าเผาเขาไม่รับซื้อ
เพราะฉะนั้นมลภาวะ
ไม่มี
เรื่องเผาอ้อยไม่มีแน่นอนที่นี่นะคะอากาศบริสุทธิ์
ไม่มี ใช่
แล้วก็ที่เรายืนตรงนี้ ไม่มีกลิ่นใด ๆนะคะ ไม่มีฟาร์มหมูไม่มีฟาร์มไก่
ใช่ ไม่มีฟาร์มไก่ไม่มีครับ
ไม่มีโรงงานนะคะที่นี่
ปลอดอุตสาหกรรม
อืม
เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ธรรมชาติสีเขียว
เป็นพื้นที่สีเขียวเลยถ้าเกิดว่าสายแคมปิ้งอยากได้ที่แบบนี้รีบมาจับมาจองได้เลย
ใช่มี
เนี่ยซื้อตอนเนี้ยเปิดลานหน้าหนาว ปีหน้าทัน
ทานเป็นทาน
ปลายปีนี้เปิดลานเลย
ใช่อันนี้สี่ไร่ถ้าใครมาเอาสี่ไร่เนี่ยก็มาคุยกัน
มีราคาส่งนะ
คุยกันได้ราคาตรง
หน้ากว้างติดถนนแปลงหนึ่งประมาณกี่เมตรคะ
<laughs> แต่ เอ่อหน้ากว้างเนี่ยสามสิบมันแปดสิบสี่สิบสี่สิบสามสิบหกเมตร ติดถนนหลักนะสองไร่เนี่ยสามสิบหกเมตร
ติดถนนหลัก สามสิบหก เมตร
ถ้าลึกนี่ลึกนี่ประมาณสักหกสิบเมตร
หกสิบ เมตร ก็เท่ากับถ้าแปลงซ้ายมือของซาร่าเนี่ย
ใช่ เนี่ย
ติดถนนสองด้าน
มัน ลองด้านด้านข้างกับด้านหน้า
ก็คือ ด้านหน้าที่เข้าถนนหลักเนี่ยสามสิบหก
ได้
เมตร แล้วก็ติดถนนด้านในหกสิบเมตรเลย
ใช่แล้วลึก ข้างเนี่ยอ่าหกสิบเมตรเลยใช่
กว้างๆเลยจุกๆเลย
กว้างเลย ถ้าใครมาซื้อเนี่ยสองคนก็แบ่งกันคนละไร่ได้
ก็สามารถแบ่งได้อีก
ใช่แปลงริมเนี่ยแบ่งคนละไร่ได้
อืม
มามาสองคนนะ
ค่ะ
ถึงอ่ะอยากได้ไร่หนึ่ง
มีญาติมีอะไรนะคะ
เอออยากได้คนละไร่เอามาเอาเนี่ยคนละไร่ได้เลย
หรืออนาคตเรามีพี่น้องเยอะ
ใช่
ก็สร้างบ้านได้หลายหลังนะ
หลายหลังเลยหลัง
เพราะว่าถือว่าหน้ากว้างยาวมากเลยหกสิบ
กว้างยาวมาก
เมตรสามหลังก็ไม่น่าเกลียดนะเฮียหนุ่ม
ไม่น่าเกลียดใช่แบ่งสองร้อยตารางวาก็ได้นะ
เห็นวิวสวยๆแบบนี้ โหลดจากแอปดีๆก็ไม่มีนะที่แบบนี้
ใช่ไม่มีครับ
ดาวน์โหลดไม่ได้
ใช่ใช่
ต้องมาเจอของจริงที่นี่
ต้องมาเจอของจริงต้องมาเจอ
บอกโปรโมชั่นบอกราคาอีกรอบหนึ่งค่ะเฮียหนุ่ม
ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับมีสองแปลงแปลงละสองไร่
แปลงละสองไร่นะคะ
นะฮะ ไร่ละสี่แสนเก้า
ตั้งอยู่ซอยห้าเหนือ
ไร่ละ ห้าเหนือไร่ละสี่แสนเก้านะครับมีสองแปลงเท่านั้น
ค่ะ
วิวหลักล้านหลักพันไปเลยเนี่ยไม่เกินล้านวิวเนี่ยเกินล้าน
เกินล้าน
เกินล้านนี่ครับผมรีบมาจับจองกันติดต่อได้เลยถ้าดูดูคลิปนี้หรือดูโฆษณานี้ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม สาม เร็วๆนะครับช้าอดหมดแน่นอน
ทั้งโทรทั้ง ไอดีไลน์ค่ะ
ไอดีไลน์